สวัสดีค่ะ ต่อไปนี้นะคะเป็นการทำนายของชาวราศีพฤษภนะคะ พฤษภคือวันที่ 15 พฤษภาคมถึง 15 มิถุนายน ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2560 นะคะ ดูใบแรกนะคะ ตำแหน่งเจ้าชะตา ไพ่ใบนี้ค่ะ ไพ่ใบนี้ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีนะคะ มันเป็นไพ่ที่ให้ความรู้สึกสบายๆนะคะ เดือนนี้เนี่ยเจ้าชะตาอาจจะรู้สึกว่าเราเนี่ยอยากจะอยู่คนเดียวนะคะ ไม่ได้แปลว่ามีปัญหากับคนรักหรืออะไรนะ แต่หมายถึงว่าบางคนเนี่ยรู้สึกว่าช่วงนี้อยากมีเวลาเป็นส่วนตัว อยากอยู่สบายๆ ทำอะไรในสิ่งที่ตัวเองชอบๆนะคะ บางคนได้ไพ่ใบนี้อาจจะหมายถึงว่า ไม่ได้อยากจะทำอะไรเลย อยากจะแค่ มีเวลาอยู่เป็นส่วนตัวได้ดูหนังที่ตัวเองชอบเนี่ยนะคะ ไม่ต้องไปวุ่นวายกับใคร อยู่เงียบๆคนเดียว หรือได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักตัวเองชอบนะคะ มันเลยขึ้นไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะ ถามว่าดีไหมอะ ความรู้สึกก็ดีนะคะ แต่ทีนี้พอเรามาดูไพ่อีกใบหนึ่ง ใบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ ถามว่าน่ากลัวไหม ดูลักษณะหน้าไพ่มันจะออกมาแนวแบบนั้นนะคะ แต่เนื่องจากว่าอย่างที่เคยอธิบายไปแล้วว่าการไพ่เนี่ยมันมีวิธีการดูหลายแบบนะคะ ก็แล้วแต่ว่าใครเลือกดูแบบไหนนะคะ แต่อันนี้ไพ่ตำแหน่งแรกเนี่ยขึ้น2ใบนะคะ ใบหนึ่งดี ใบหนึ่งไม่ดี ก็ตีไว้กลางๆก่อนนะคะ ไพ่ใบนี้เนี่ยตราบใดที่ไม่ได้ไปขึ้นในเรื่องของ เรื่องใดเรื่องหนึ่งเฉพาะเจาะจงเนี่ย จะตีอย่างนี้ค่ะว่าเดือนนี้อาจจะมีศัตรูนะคะ หรือว่าเป็นศัตรูที่มันไม่ได้เชิงเป็นศัตรูอย่างเดียวนะ มันอาจจะหมายถึงเรื่องราวอะไรก็ได้ที่เรากังวลอยู่ เรากลัวอยู่ เดือนนี้มีโอกาสเกิดขึ้นนะคะ บางครั้งก็แปลว่าเป็นศัตรูก็ได้นะคะ อาจจะเป็นศัตรูที่สบโอกาสอะในจังหวะที่เราพลาดพลั้ง หรือจังหวะที่เรา ทำอะไรผิดพลาดไป เขายังทำอะไรไม่ได้ ช่วงนี้นะคะ มีโอกาสที่เราจะผิดพลาด ไพ่เลยขึ้นแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็จะมาเล่นงานเรา ไม่ได้แปลว่าตัวบุคคลอย่างเดียว แปลว่าเรื่องของการทำงานก็ได้นะ งานที่ผิดพลาดที่เราทำไปแล้วเราไม่ได้ดูให้เรียบร้อยเดือนนี้มีโอกาสที่ว่าไอ้งานที่ผิดพลาดเนี่ยมันจะกลับมานะคะ หรือทำอะไรพลั้งเผลอไปอ่ะ อยู่ดีๆตอนนี้มันแสดงผลอย่างนั้นก็ได้นะคะ ถ้าไพ่ใบนี้อย่างที่บอกว่ามันตีได้หลายประเด็นนะคะ แต่ส่วนหนึ่งที่จะเจอเลยคือเรื่องของศัตรูนะคะ ศัตรูมีแบบไหนบ้างนะคะ ศัตรูเนี่ย คนเรานะคะ บางทีอย่างที่บอกว่าไพ่ใบนี้ขึ้นมาบางครั้งเนี่ยเราก่อศัตรูโดยไม่รู้ตัวนะคะ โดยไม่ได้ตั้งใจนะคะ อาจจะเหมือนกับเราทำอะไรลงไปแล้วเราก็ไม่รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องผิดอ่ะ หรือเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะโกรธหรือเขาจะอะไรไหมนะคะ การแซวเล่น การแหย่เล่น หรือการ อำกันเล่นนะคะ อะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะ คือเรารู้สึกว่าเป็นเรื่องสนุกของเราไง แต่ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นเรื่องสนุกของคนอื่นนะคะ คล้ายๆกับว่าเมื่อเราไปทำอะไรให้คนหนึ่งเขาไม่ชอบเนี่ย เขาก็เริ่มเก็บอยู่ในใจละนะคะ คนที่เคยเป็นมิตรก็จะสามารถตีเป็นศัตรูได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดือนนี้นะชาวราศีพฤษภเนี่ยบางทีทำอะไรไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดการกระทำให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะว่าเราอาจจะทำไปโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ดีเนี่ย แต่ว่า คำพูดอะค่ะหรือการกระทำเนี่ย ทำให้มันเป็นสิ่งดีๆอะมันอาจจะยากนะแต่ว่าเราทำให้มันไม่ดีมันทำง่ายเช่นเราจะต่อว่าใครเราจะว่าใครเราจะรุนแรงแค่ไหนได้หมดนะคะเพราะว่ามันทำง่ายไงนะคะทำความดีมันทำยากแต่ว่าทำไม่ดีมันทำง่ายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่ทำไปแล้วระวังนะคะเคยไปว่าใครเขาไว้ในอดีตเมื่อก่อนเขาทำอะไรเราไม่ได้พอวันนี้เราพลั้งเผลอขึ้นมาเนี่ยมีโอกาสที่เขาจะกลับมาเล่นงานเรานะเพราะฉะนั้นทำอะไรอย่าสร้างศัตรูนะคะ เพราะศัตรูคนนี้น่ากลัวไหม ถ้าเห็นอย่างนี้น่ากลัวนะคะแต่ว่าจะแสดงผลต่อเมื่อสบโอกาส นะคะ ทีนี้มาดูใบถัดไปนะคะเป็นเรื่องของการงาน ไพ่การงานใบนี้เข้ามานะคะดูลักษณะยากเลยนะคะอาจจะหมายถึงว่าตอนนี้เจองานที่ลำบากนะคะถ้าเป็นงานที่ทำเนี่ยอาจจะช่วงนี้เจอปัญหาหรือหาทางออกไม่ได้ที่ลำบากที่ไม่รู้สึกว่าจะแก้มันยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะดูลักษณะหน้าไพ่นะคะมันดูแห้งแล้งจังเลยนะคะ อย่างที่บอกว่าเจองานที่ยากละเจองานที่ลำบากหรือว่าเจอหนทางที่ลำบากแต่ถามว่ามันลำบากขนาดที่เราแก้ไขไม่ได้ไหมไม่นะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมานะคะเป็นไพ่ที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งใจทำไปเถอะค่ะงานอะไรที่เรารู้สึกว่ามันยากมันลำบากเนี่ยอดทนทำให้สำเร็จนะมันไม่ได้ยากเกินความสามารถนะคะแล้วเหมือนกับผ่านความที่ยากลำบากมาได้เนี่ยคุณจะได้ชื่นชมกับผลของมันนะคะในทุกๆเรื่องนะเรื่องการเรียนก็ได้นะคะบางคนแบบโอ้โหเรียนยากอ่านหนังสือเยอะมันหนักอะไรอย่างเงี้ย ก็ตั้งใจทำไปนะคะแล้วก็ผลออกมาค่อนข้างดีถ้าคุณอย่างที่บอกว่ามันเหนื่อยอะแต่มันมีเหนื่อยและสำเร็จกับเหนื่อยแล้วไม่สำเร็จนะคะ พฤษภเนี่ยเดือนนี้ขึ้นมาแบบนี้น่าจะเหนื่อยแล้วสำเร็จเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเรียนนะคะถ้าเรารู้สึกว่าเราเหนื่อยเราท้อเนี่ยพยายามสู้กับมันให้เต็มที่นะคะ มันมีโอกาสมีความสำเร็จความสมหวังรออยู่ข้างหน้า ทีนี้มาเรื่องการเงินบ้างนะคะการเงินได้ไพ่ใบนี้ รู้สึกการเงินชอบออกไพ่ใบนี้จังเลยนะเดือนนี้ เอาไม่ใช่เดือนนี้พูดผิดค่ะช่วงนี้หลายๆราศีตั้งแต่เดือนมกราแล้วนะคะ ไพ่ใบนี้ถ้าเป็นเรื่องของการเงินเนี่ยให้ระวังเรื่องของหนี้สินนะคะอย่างที่บอกว่าบางทีมันเป็นหนี้ไม่ได้หมายถึงเป็นหนี้ตัวเงินด้วยนะมันอาจจะหมายถึงเป็นหนี้จากการที่เราไป เดี๋ยวก่อนดิฉันจะอธิบายยังไงคือเหมือนกับบางทีเป็นเรื่องของมูลของที่ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวเงินนะคะเป็นตัวทรัพย์สินก็ได้นะคะอาจจะแปลว่าทรัพย์สินหรือหนี้สินที่เรา ทรัพย์สินที่เราไปจดจำนองไว้ก็ได้นะคะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนแบบนี้คือมีภาระติดภาระผูกพันนะคะเมื่อก่อนดิฉันจะตีความหมายของไพ่ใบนี้ไปในแง่เดียวแล้วก็ มีคนมาแย้งถามว่าตีแบบนี้ได้ไหมพอฟังที่เขาอธิบายมาอ๋อใช่นะคะมันอาจจะหมายถึงอย่างนี้ด้วยค่ะว่าเดือนนี้เนี่ยอาจจะมีการจดจำนองนะคะหรือว่าการที่ทำให้ทรัพย์สินน่ะมัน มีภาระนะคะ ก็แปลว่าการจดจำนองนั่นแหละ หรือว่าการกู้ยืมนะคะ โดยการเอาบางอย่างเข้าไปค้ำประกันก็ได้นะคะ บางทีเอาตัวเองเข้าไปค้ำประกันก็ได้เหมือนกันนะ บางคนเช่นบางคนใช้ตำแหน่งค้ำประกันนะคะ หรือว่าบางทีเราไปเป็นคนค้ำให้คนอื่นก็ได้ ได้หมดนะคะ คือ ตีทั้งด้านของทรัพย์สินที่จะมีภาระผูกพันก็ได้นะคะ ถ้ากู้ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าถามเรื่องกู้เงินว่ากู้สำเร็จไหม ถ้าได้คู่นี้ขึ้นมาเนี่ย กู้สำเร็จนะคะ แต่จะดีในแง่การกู้กับสถาบันนะคะ เพราะไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใหญ่นะคะ เป็นตัวแทนของพวกสถาบันก็ได้นะคะ การยื่นจดจำนอง การยื่นกู้โดยการใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้นะคะ มีโอกาสสำเร็จสูง แต่ถ้าบางคน หมายถึงว่ากู้กับบุคคลภายนอกดีไหมเนี่ย อย่างที่บอกว่าใบเนี้ย มันหมายถึงคล้ายๆพวกสถาบันนะคะ ถ้าไปกู้กับบุคคลข้างนอก พวกนอกระบบอะไรอย่างเงี้ย ดีไหม กู้สำเร็จเหมือนกันแต่ไม่ค่อยดีนะคะ เพราะลักษณะหน้าไพ่มันขึ้นอย่างเงี้ยนะคะ ก็คืออาจจะหมายถึงการกู้ที่ไม่ถูกต้องนักนะคะ ทำให้เรามีภาระ ทำให้เราไม่สบาย ไม่สบายในที่นี้คือไม่สบายใจ ไม่น่าไว้วางใจนะคะ แต่มีโอกาสถ้าใครจะก่อหนี้เดือนนี้นะ มีโอกาสก่อหนี้สำเร็จ แล้วถ้าถามว่าไม่ได้เป็นเรื่องของการก่อหนี้ ก็ให้ระวังของหนี้สินที่ไปก่อมานะคะ ก็จะมีหนี้สินที่ค่อนข้างเรียกว่าเป็นราย ยอดค่อนข้างเยอะนะคะ หรือว่าค่อนข้างทำให้เราหนักใจ นะคะ เดือนนี้นะ แสดงว่ายังมีหนี้ตามมาอยู่นะคะ ต่อไปเป็นเรื่องของความรักบ้างนะคะ ความรักใบนี้ดูสบายจังเลยนะคะ ไม่ว่าความรักจะออกมาในรูปแบบไหนเนี่ย ให้ตีความไปทิศทางเดียวกันเลยค่ะว่าคุณรับมือกับมันได้ มันจะดี ถ้าคุณเจอความรักที่สดใส คุณก็จะรู้สึกตามภาพว่า เราเจอคนที่เรารู้สึกว่าเรารู้สึกดีๆด้วยนะ หรือความรักของเราช่วงที่ผ่าน ช่วงนี้นะคะ ถ้ามันไม่สมหวัง มันก็ยังเป็นไพ่ว่าดีๆ ก็หมายความว่าคุณรับมือกับมันได้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเนี่ย เดือนนี้นะพฤษภในด้านความรักนะคะ ความรู้สึกเราเนี่ย เรายังรู้สึกว่าเรายังไหวอยู่ เรายังสบายอยู่ นะคะ ต่อให้ นะคะ ถ้ามีคนรักแล้วคนรักของเราเนี่ย คล้ายๆกับเขาจะมีคนอื่นนะ ชาวพฤษภก็ยังรับได้นะ ที่ไพ่เห็นคือมันเหมือนกับว่ายังเอาอยู่นะคะ รับสภาพได้อยู่ หรือบางทีหมายถึงว่าการทำใจได้ก็ได้นะคะ ทีนี้เรามาดูไพ่ ทิศทางที่จะเกิดขึ้น อันนี้นะคะ ไพ่ใบนี้มันแปลว่าปัญหาจุกจิกที่เห็นนะคะ คือเหมือนเรื่องนั้นไปปัญหาจุกจุกจิกจิกเนี่ยจะมีไพ่อยู่2ใบที่คล้ายๆกันใบหนึ่งเป็นผู้หญิงใบหนึ่งเป็นผู้ชายนะคะ ทีนี้อย่างที่บอกว่ามันจะหมายถึงว่าเรื่องนู้นไปเรื่องนี้มามีเรื่องให้เราต้องแก้ไขมีเรื่องให้เราต้องตัดสินใจ หรือหมายถึงว่าเรื่องบางเรื่องเนี่ยมันไม่ใช่หน้าที่ของเราก็ได้นะ แต่เราอาจจะอยู่ในเดือนนี้นะคะ เราต้องรับผิดชอบมาทำหรือว่าเราต้องเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยก็ได้นะคะ มันก็เลยไพ่ใบนี้ขึ้นมา แต่ถามว่าทำได้ไหมอ่ะ ก็ทำได้แต่แค่รู้สึกรำคาญใจเท่านั้นเองนะคะ อาจจะหมายถึงว่าช่วงนี้มีคนมาฝากงานนะ หรือว่าอาจจะหมายว่างานตัวนี้ไม่ได้เกี่ยวกับเราเลย แต่อยู่ดีๆเนี่ย เราต้องเข้าไปรับรู้ด้วยนะคะ เข้าไปมีส่วนร่วมด้วย เข้าไปแสดงความคิดเห็นด้วย หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ได้หมด มันไม่ได้มากนะคะ แต่หมายถึงว่าจุกจุกจิกจิกทำให้เราแค่หงุดหงิดรำคาญใจ ทีนี้เรามาดูไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายได้ไพ่นี้ค่ะ ใบนี้ก็อย่างที่บอกค่ะว่าเดือนนี้จะออกแนวสบายๆนิดนึงนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็นการสบายที่ดีไหม มันก็ดี ในแง่บางแง่ แล้วก็ไม่ดีในแง่บางแง่ ถ้าคุณอยู่ใน อย่างที่บอกค่ะว่าคลิปรวมนะคะ เจ้าชะตามีหลายประเภท ถ้าคุณอยู่ในประเภทของคนที่ต้องแอคทีฟ แล้วคุณได้ไพ่ใบนี้เนี่ย ไม่ดี มันแปลว่าคุณสบายเกินไปนะคะ แต่ถ้าสำหรับคนที่ชีวิตคุณวุ่นวายมากเลยช่วงที่ผ่านมา แล้วคุณได้ไพ่ใบนี้ มันกลับแปลว่าดี แปลว่าคุณอยู่ในช่วงที่คุณได้พักนะคะ อาจจะมีช่วงที่คุณได้ลาพัก หรือเป็นช่วงที่งานมันซาลงให้คุณได้มีเวลาพักผ่อน ทำตัวสบายๆ เพราะดูลักษณะของไพ่บรรยากาศมันเป็นแบบนี้ค่ะ ขี่ม้าอยู่ในสวนที่ครึ้มๆหน่อยนะ อากาศเย็นๆ สบายๆ อย่างที่บอกว่า ไพ่เนี่ยมันขึ้นมา มันไม่ได้ต้องแปลว่าดีหรือไม่ดีอย่างเดียวนะ มันต้องดูว่าเราเนี่ย นะคะ ต่อให้เราเกิดในราศีเนี่ย สไตล์บุคลิกของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เรื่องไม่ดีของคนนึงอาจจะกลายเป็นเรื่องดีของคนนึงก็ได้ ถ้าไพ่บอกว่าต้องลำบาก ต้องฝ่าฟัน บางคนเป็นคนชอบลุย ชอบท้าทาย ก็อาจจะรู้สึกว่าอย่างเงี้ยชอบ ถ้าให้นั่งทำงานซ้ำไปซ้ำมาทุกวันไม่ชอบ มันน่าเบื่อใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดเป็นคนไหนที่ชีวิตชอบแบบเรียบๆสบายๆ ถ้าวันหนึ่งต้องมาเจออะไรที่มันแบบต้องวุ่นวาย ต้องตัดสินใจ สถานการณ์รอบข้างเปลี่ยนแปลงอย่างเงี้ย เขาก็อาจจะไม่ชอบ เพราะฉะนั้นเนี่ย ชีวิตคนเราเนี่ยมันอยู่ที่มุมมองนะ บางทีว่าถ้าเราเจอในสิ่งที่ถูกใจเราก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องดี ถ้าเราเจอในสิ่งที่ ไม่ถูกใจเราก็รู้สึกว่ามันไม่ดี ทั้งๆที่บางทีแล้วเนี่ย เรื่องหนึ่งเรื่องเกิดขึ้นกับคนสองคนเนี่ย มันยังกลายเป็นทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดีได้เลยนะคะ เอาละค่ะ ก็จบไปแล้วสั้นๆนะคะ ไม่ ไพ่ชุดนี้ไม่ได้ให้รายละเอียดมาก เพราะฉะนั้นก็เลยจะไม่ได้มีอะไรที่ลงลึกมากนะคะ ถ้าไพ่ขึ้นมารายละเอียดเยอะแล้ว เหมือนกับไพ่บางชุดเนี่ยมันขึ้นรายละเอียดเยอะก็จะมีเรื่องให้พูดเยอะนะคะ แต่เรื่องอันนี้ก็จะออกมาในแนวทิศทางที่เรียกว่าสามารถรับมือได้ สามารถฟันฝ่าได้นะคะ ไม่มีอะไรยากนะ เพราะฉะนั้นก็ประมาณคร่าวๆแบบนี้นะคะ ระวังนิดนึงเรื่องศัตรูนะคะ ศัตรูที่มองไม่เห็นหรือบางทีการก่อศัตรูโดยไม่ตั้งใจ บางทีอย่างที่บอกว่าไพ่เขาขึ้นมาสบายๆเนี่ย เกิดจากการที่เราไม่มั่น คือเราคงไม่ได้ตั้งใจเจตนาก่อศัตรูหรอก บางทีการพูด การกระทำอะไรบางอย่างเนี่ย มันอาจจะไปหักหานน้ำใจคนเขานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาจะพูดจะทำอะไร ไตร่ตรองนิดนึงนะคะ เพราะว่าศัตรูที่ไพ่เห็นเนี่ย ในยามปกติเขาอาจจะทำอะไรเราไม่ได้ แต่ในยามใดเมื่อเราล้มเนี่ยมาทันทีนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกค่ะว่าคำพูดการกระทำเนี่ย คำพูดมันพูดง่ายออกจากปากก็ออกไปเลยแต่ว่าเมื่อพูดออกไปแล้วเนี่ยมันเอากลับคืนมาไม่ได้นะคะช่วงนี้ชาวพฤษภระวังนิดนึงนะคะ ก็สรุปคร่าวๆแบบนี้นะคะขอบคุณและสวัสดีค่ะ